เว้าวะ เอาไปจิ้มบอก เว้า เว้าว่า เออ เว้า เออ น้องปิ้งปลา เออ บอกดู เว้าบอกน้องปิ้งปลานะมื้อนี้ อืม เออ นั่น นั่น ใส่ละ ใส่ละ เออ เนี่ย เออ บอกแล้ว อืม ครับ เอาคุย อืม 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 เออ ปิ้งปลา ปิ้งปลา อุ้ย ฮ้อน ฮ้อน <laughs> มันฮ้อน เอาไปจับ อ่ะ ไอ้ อะ อะ ยา ยำ หยังอีก คือบ่เว้าอยากอายติบัดนี้ อายกล้องติบัดนี้ นึงหันคือเว้าอยู่ อืม เออ กินข้าวกับหยังมื้อแลง กินข้าวกับปลา ปลาปิ้ง อ่า อ่า จะได้ฉลาด ฉลาดคือน้อง น้องก็ฉลาด เอา เอา มันสิล่มใส่เตาได้นั่นนะ เอาเว้า <laughs> เฮ็ดหยังซั่น เอาร้องเพลงร้องเพลง อ่ะตบมือแปะๆกัน ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ อี นั่น อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งเจิงโจงมาคอยกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กข้าปลาปิ้งปลานี่ มันสุกไปมันใหม่แล้วน่ะ ข้าเล่นกับน้องใหม่แล้ว ใหม่แล้ว ใหม่แล้ว ผู้ใดไปเอาปลามายกมือขึ้น เฮ้ย ไปเอาแม่ใส่ลูก ไปเอาไม่ได้ใส่ปลา โอ้พุ่น ทุ่งนาเหรอ เออ เอาไปไกลมันหลายมันฮ้อนวะ มันฮ้อน แน่แน่แน่มันจะไปหาฟาดคนตัวเดียวทิ้ง ทิ้งแล้ว ทิ้งแล้ว เออ หึ หึ เอาคุยเบิ้งคุยเบิ้ง คุย คุย คุยกับน้องนะในโทรศัพท์ อ่า เออ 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 บอกน้องว่าหยัง อืม อืม ครับ อืม อืม ครับครับ ตึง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  <laughs> เออ เฮ็ดหยังยกบ่ขึ้นดอกยกบ่ขึ้นดอก ก้อนใหญ่เออ เออ ม่อนป่าเฮาใหม่แล้วแต่ลูก มัม วิ เว้ยผู้ใดตดปูเว้ย น้องเด้ อึบ่ จู ล่มล่ม เสียงรถไถเขามาเกตดินว่ะ เออ ยาย ยายมาหา